ตื่นเต้นมากเลยอะ แล้วใน teaser ฝนมันย้อนขึ้น เหมือนแบบไม่อยากตื่นจากฝันไงฝนมันก็เลยย้อนขึ้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา react
Bambi
ของพี่แบกกันตอนนี้กี่โมงแล้ว
4:30แล้วค่ะเพิ่งจะเลิกเรียน
ใช่4:30โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เอออ่ะเธอไม่ได้ยินเสียงเราเอาไหมได้ยินปะ
ไม่เห็น
เท่อะแบบ
สูบบุหรี่ปะเนี่ยเหมือนสูบบุหรี่เลย
อืมน่าจะใช่
ควันเฉยควันก็อาจจะเป็น
ควันรถไฟเหรอ
แต่มือไม่ได้ถือบุหรี่
อุ้ย
นี่ ลงทุนนะเนี่ย
เขาจะเข้ากรมแล้ว ทำไมเพลงมันนานจัง
เอาอาจจะมี story ไง
intro แป๊บหนึ่งดีใจเย็นใจเย็น
ไม่ถึงรถไฟอ่ะที่บอกกูเรียนอ่ะ
อ๋อ
เหมือนหนังเลยอะ
MV มี story ไง
เออ
อุ๊ย ชนาที่เก้าสับ
ทันจิโร่
เออเออ
ไม่เคยดู
ออกมันก็ออกสู
มึงอย่าพูด
เหมือนเคยฟังเพลงแบบนี้แต่จำไม่ได้ว่าเพลงอะไร
ไม่มึงดู teaser ไง
เออเออ
หรอ
อืม
ไม่คิดว่าพี่แบ็คจะแบบมาเต้นใส่สูทแบบนี้เออ
เท่เนาะ
ทุกอย่างดูเงียบมากตอนนี้
พี่แบ็คคือตั้งใจดูมาก
เราได้เราต้องตั้งใจดูอะ
Bambi แปลว่าอะไร
ผล
มาอะมันแปลว่าพัมไม่รู้เหมือนกัน
เสียงฝนตกนี่หรอ
อืม อืม
Bambi มันอยู่ในการ์ตูนเรื่องอะไรวะอลิส
Bambi ที่เป็นกวาง
อยู่ในอลิสปะ
ไม่อยู่เป็นเรื่องของตัวเอง
อ๋อเหรอ
เป็นแบบหนุ่มลึกลับอะ
อืมหนุ่มวัย30
เออ
น่าจะเขาอายุ30แล้วอ่ะ
อืม
นั่น
จริงๆเขา29หรือเปล่าวะ ใช่สิ
รถไฟจริงเหรอวะ
ไม่น่า
ซีจีเปล่า
อาจจะไปถ่ายที่ป่าแต่รถไฟด้วยก็ได้ เพราะมัน ก็น่าจะไม่ใช่ภาษาเมื่อกี้ไหม เมื่อกี้ที่เป็นทางที่เป็นอะไรน่าจะไม่จริงปะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เกาหลีทำถ้าเกาหลีทำCG ดีไหม
อืม
เหมือนหนังเรื่องหนึ่ง
ทันจิโร่
จีแหละอืม
ไม่แฮร์รี่พอตเตอร์ภาค3ไง
อ่า
อ๋อกลับไอ้นั่นป้าพูด
อ่า
อุ้ยน้องเปียก
เออเข้าใจ
อัคคบันอะอะไรวะ
พูดแต่ความตายปะ
นักโทษแห่งอัคคบันอะ
ไม่ใช่ โอ้โห
ดูทรมานเนาะแบบเหมือนเขาแบบ เสียใจข้างในอะ
เพลงมันแปลว่าอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย
มึงอ่านคำแปลด้วยเหรอ
ไม่หมายถึงว่าแบบฉากที่เขาเปียกแล้วเขาร้องไห้อะ
แค่แบบ สวยมาก
ไม่ใช่ร้องไห้ปะ
เหมือนแบบพูดถึงผู้หญิงในฝันอะไรอย่างงี้ปะ
เออไม่เนี่ยตอนที่เขาเปียกเขาดูทรมานเนาะ
อ่าเออไม่ใช่ไม่อยากตื่นจากฝัน
อ๋อไม่อยากตื่นจากฝันเลย
ดูดิน่าสงสาร
คือไงผู้หญิงไม่มีจริงเหรอ
อ่า
คนแตกเองหมด
ฉันหวังว่าพระอาทิตย์จะไม่ขึ้นเหรอหรือแบบไม่สาดแสงแบบไปสถานที่แบบนั้นอะ
ไหนเขาบอกฝนย้อนนะ ดูใหม่ได้ปะ
ฝนย้อนคืออะไร ฝนย้อนคืออะไร
แบบฝนย้อนขึ้นดูใหม่ได้ปะ
ถ้าอะไรคือผลย้อนขึ้น
ในคนย้อน
ฝนย้อน
ตื่นจากฝันไงฝนมันก็เลยย้อนขึ้น
อ่ะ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 
เพลงกี่นาทีอ่ะ4 นาที
แต่เพลงตอนแรกๆแบบหวานเนียนอะ
ไม่อ่านต้องแปลนะ คือก็ยังไม่เข้าใจ MV เลย
อืมเข้าใจ
ไม่เข้าใจว่าใส่ฉากนี้มาทำไม
ไม่รู้
ให้มันมีสตอรี่หรือ
เพื่อ
ขึ้นรถไฟอ่ะ
เปล่า
ความเท่กุก
ไม่ให้ เอออาจจะเป็นแบบเอ้ยปกติเขาไม่ใช่ผู้ชายที่แบบเพ้อฝันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
จุดเริ่มต้นของความฝันเปล่า
อืม
นี่ฉันมโน
แบบว่า
<laughs> มโนอะไรวะ
รถไฟไม่ชนเหรอ
ไอ้นี่นี่จอด
ฝัน
เอา
ท่าพอดีแล้วก็ขึ้นหล่อๆเท่
อืมแต่นี่เหมือนนี้เลย
แฮร์รี่พอตเตอร์
เหมือนมาก
ไอ้นั่นทันจิโร่
ๆอืมดาบพิฆาตอสูรก็เหมือน
หัวใจของเรามันคนละเรื่องอะแก
เฮ้ยแต่ฉากนี้เท่นะแบบ เต้นตามมันคือเปียโนปะ
น่าจะ
ถาม
มันคือเสียง
เป็น
คุณเหรอ
อะไรอ่ะ
กีตาร์หรือไม่ก็เบส
กีตาร์เออจะกีตาร์
อ๋อเหรอ
มันเป็นเสียง
โปร่งปะ
ดิฉันไม่ทราบ
เบสปะ ไม่ได้ อืมจมูกแบบ
เขาจะมองตรงนี้ เขาทำแบบไททานอะ
ทำอะไรอ๋อ มึงไม่ชอบนี่
อุ้ยน้อง กินเหล้าเหรอ
แต่กูชอบนะ
มิวเขาอายุ30แล้วนะ
ไม่หมายถึงว่าแบบ ความเผลอกินเหล้าเมายา
อืม แต่ไม่ค่อยเปลี่ยนชุดเลยนะ
อืมชุดเดียวปะไอ้มีสองชุดปะที่เป็นไอ้นั่นอะ
อืม สูทกับ
อืม
เอองบหมดเปล่าเป็นได้อยู่
อันนี้เหรอ เปลี่ยนแค่เสื้อนอกอะ
ไม่ก็อาจจะแบบนั้นเข้ากับฉากหรือเปล่า เพราะว่าฉากมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ติดหูอะ Bambi Bambi
อืม
ถอดเสื้อออกป่ะ อย่างเดียว ป่ะวะ
เสียงเขาฟังสบายมาก
อยากร้องเพลงเพราะบ้างเนาะอาจจะเกิดมาร้องเพลงเพราะเลย
แบบถ้าร้องเพลงเพราะจะไม่หุบปากอย่างเงี้ยหรอ
อาจจะ
กูเคยไปดูช่องเขาก็ปวดมึงแล้วก็แบบแค่ร้องเพลงปุ๊บยังไม่หุบปากเลยแบบ
ร้องเพลงทั้งวัน
อาจจะ
มาเราฟังสองรอบ
อืมอืม
มันก็ไปตัดเองอะ
ผ่านไปไว้
โซนเลื้อย
ประทับใจองศาขาแบบแดนเซอร์แบบคือพี่ได้เมื่อยขาตัวเอง
โอสาขาคืออะไร
องศา
ตั้งฉากตั้งฉาก
อ๋อองศาขาวิดีโอสาขา
องศาขา องศาขา
เห็นแล้วแบบปวดขาแทน
ใครคือคนที่เดินผ่านกล้อง
จะรู้ไหมเนี่ย
ผู้หญิงเขาเปล่า
คนที่เขาฝันถึงอะ
อาจจะ
เนี่ยตรงเนี้ย
แต่คือฉากนี้คือฉากอะไรวะ
ก็เปิดมาเท่ๆเปล่ามึง
ไหนฝนย้อน
ไม่ย้อนหรอก ใน teaser มันย้อนนะเดี๋ยวเปิด teaser
หรอวะ
ทุกคนดูด้วยนะคะว่าฝนย้อน
ย้อน ย้อนย้อน
แต่แบบกูชอบ
หรือเปล่า
จริง
ซีนเนี้ยที่แบบ
ทุกคนช่วยกันดูว่าฝนย้อนหรือเปล่านะคะ
ย้อน นี่ดูมึงอ่ะ
หรอวะไม่ได้มองอ่ะ
อันเนี้ยไม่ย้อนแต่มันมีย้อน
ไหนเดี๋ยวรอดูที่เจอด้วย
teaser อะ หรือกูคิดไปเองคนเดียว
อาจจะแบบฝนตกลงมาจนกี้ตาลายปะ
อืม แต่กูชอบฉากไอ้ที่เป็นแบบไฟตุ่ม
ดอกไม้ไฟอะนะ
เออไฟซัมติง
ชอบชุดสูทสุดแหละ
อืมอืมอืม
ที่เต้นกับหมวก
ใช่ชุดเดียวกันกับตอนที่เก็บเหรียญตกป่ะใช่ป่ะเออ
อุ้ยเอิญไม่อยู่ในกล้อง
อยู่ จบ
ยังไงย้อนไหมไม่ย้อน
กูมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
มืด
มันมืดอ่ะ
เย่
ก็
ชอบซีนที่มันเป็นแบบว่า
เดี๋ยวอินเสิร์ตขึ้นเอง
ไฟ ไฟกระจายแล้วเป็นตัว
จำไม่ได้
ชอบซีนที่เป็นเหมือนเป็นซูมเอาแล้วก็เป็นไฟแตกลงมาอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นพี่แบ็คเลยติใช่แบบนี้
อืม ตรงนี้ พี่มิว
อ๋อนี่ชอบซีนที่พี่แบ็คโผล่ออกมาจากรถไฟแล้วฝนตก
เออ
อ๋อ
ที่เต้นเหรอ
แล้วเหมือนเออ
ไอ้ที่ออก
ไม่
ที่แบบโหน
มาห้อย
ที่โผล่มาแล้วร้องไห้อะ
รถ โหนรถ
อ่
เหมือนดราม่า
ร้องไห้ปะวะ
า
เนี่ยร้องไห้ปะ
ไม่รู้แต่ฝนตกอะไม่
มันจะมีตอน
ไม่แต่แบบ
แน่ใจ
มันฝนตกใส่หน้าแล้วนะคะ
เขาร้องเพลงเหมือนจะร้องไห้จาก
เออเออเขา
อ่า
ข้างใน
แบบเขาดูทรมานดีมันแบบไม่รู้ว่าความหมายเพลงว่าอะไรแต่ชอบซีนนั้น
โรคจิต
โอเค
ค่ะกูเหรอชอบซีนที่เต้นกับหมวก ที่อยู่ในรถไฟแล้วก็เต้นกับหมวกใช่ซีนที่เปิดมาเลย
เปิดมาปะ
นี่ชอบซีนที่ เขาเรียกซีนอะไรวะที่แบบว่า โยนเหรียญอะมาเก็บ
ที่เหรียญตก
ซีนแรก
เหรียญ
อ๋อที่รถไฟมาแล้ว
ใช่ใช่
นะบอกว่าทำไมรถไม่ชน
หัวหก
ก็คือบอกนึกว่ารถไฟมันไปไงแล้ว
<laughs>
อ่า
ก็เหรียญตกตรงนั้นเออ
เขาตอด
อืมอินเพิ่งเรียนมาเมื่อกี้
ซีนนั้นน่ะสวย
อ่า
ได้เหรอ โอเคค่ะ ไว้เดี๋ยวเราจะมา react
ติดอย่างนี้เลยเหรอ
เพลงต่อไป ซึ่งเพลงต่อไป
ในแทร็ก
งั้นเดี๋ยวกูจะมารีวิวเพลงของเวนดี้
ก็คือไม่ เอ้ย โอเคต่อไปจะเป็นเพลงของเวนดี้ถ้าเดี๋ยวเวนดี้จะปล่อยเพลงเราจะมา
กูจะมา react
react เพลงนี้แล้วก็ จากนั้นก็เรียงเลยว่าวงไหนคำก็เพลงนั้นเลย
ถ้าว่างอืม
ถ้าว่างใช่ถ้าว่างเช่นแบบว่าอ่ะน้องดีมาจะคำอะไรแบบว่างไม่ได้กลับบ้านก็อาจจะแต่ถ้าช่วงปิดเทอมก็จะไม่ได้ react
เพราะไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ใช่โอเคบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ
กดได้นี่กดกระดิ่ง
กด
กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
กิ้งกิ้ ง บ๊ายบาย